สวัสดีครับพี่น้อง ที่ติดตามในช่องฮาเทือดังนะครับฝากพี่น้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับ ฮาเทือดัง Channel นะครับ ฮาเทือดังก็คือ ฮาเทือดังล่ะ <laughs> ฮาเรื่องเทือมันดังจังเกียนะครับ มื้อนี้นะครับ ป้าพี่ป้าน้องออกมาหาอยากหากินคือเก่านะครับ มื้อนี้สิมาส่อนกุ้งกับทีมงาน ทีมงานออกล่าไปก่อนแล้วนะครับเพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์ ผู้ขาขี่รถ อีกแบบหนึ่ง <laughs> นะครับ เดี๋ยวเอาไป เบิ่งกันนะครับเวลาลงหนองลงหยังส่อนนะครับ นี่คือพื้นที่ของ จังหวัดนครปฐมนะครับนะ คนอีสานไปอยู่ไสก็เป็นคนอีสานคือเก่าครับมาอยู่ไสก็เป็นคนอีสานคือเก่า กันหาลังเทือมันเต้นมันหยังกะเบิ่งเด้อครับเด้อ <laughs> มันกระดกมันหยังกระไดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อนะครับช่วงลงส่อนลงหยังจังหวะกันนะครับ ครับผมมาฮอดแล้วนะครับ เริ่มลงมือแล้วครับทีมงาน ตามท้องทุ่งนา
เอาปลาซิวบ่ ปลาซิวไว้ไว้
บรรยากาศดีดีครับ อ้วนกับผอมคือเก่าแหละครับ
เดี๋ยวกูมาขึ้นหนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่ง
ขึ้นหนัก
มีซูมมีซูมโอ้โห
โอ้ ย
ยังเนาะบ้านน้อง
ปลาดิ้นออก
ไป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 พี่น้องไป ไปพี่น้องไป
หนักค่ะแถวว่ายาย มันเป็นอย่างวะ ทั้งน้ำก็คือว่านะ โอ้แม่เท่านัก
ปื๊ด
แต่อหย่างจากรถยนต์หนึ่งอยู่บนน้อ๊ย
ปื ด พี่น้องเอ้ยไม่อยากบอก
นั่นมันหยังล่ะ
เต็มมือยะเลย
อาญาแม่นหยังอาญาโอ้ขอบคุณหนักค่ะแม่ โอ้ my god หนัก โอ้
โค้งกันไป สวัสดีครับนี่
โอ้
แม่ดิดก็มานะมู
มันหนักขี้ดินบ่บ่บ่
เอาขึ้นทางไหนนี่เอาขึ้นทางไหนนี่
เป็นทางน้ำมีเมียก็
ว่า
ไปพุ่นก็ได้
เอาขึ้นนี้ละขึ้นนี้ละ
กล้องอยู่หัน
บ่มีหยังจะขึ้นไปพุ่นก็ได้ดอก
เอาไว้มาถ่ายในนี้เลยตอนตอนนี้เลย
เอ้ยเบิ่งก็ได้ครับพี่น้องมันเบิ่งผลงาน
ยกขึ้นเบื้องกันดูล่ะ
นี่มึงนี่หยังไง
โอ้ยไม่ต้องดีล้างที่ดินเลยค่ะ
ปาด กุ้งพี่น้องกุ้ง
มันไกลๆชัดๆชัดๆโอ้
เอา กุ้งกุ้งกุ้งปลาซิวกุ้ง
เอาคุกไปพุ่นก็ได้
โอ้ยเที่ยวเดียวได้พี่น้อง
ก็ได้เด้ ทำไมให้ใหญ่ขนาดใหญ่สิตอบตอบใช่ละ
ไปไปเอาไปไปพุ่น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  นี่ครับเบิ่งสายหมานครับหากินหมานครับ นี่เท่าไม่เท่า
เพราะว่าสิจับอันนี้
เอาไว้หันไว้หัน นี่ครับพี่น้องครับเอาวางลงวางลง ตั้งตรง
ไปต่อไปต่อ
ผลงานครับผลงานเชียร์เดียวด้วยครับเชียร์หนึ่งครับ นี่ครับ อุ้ยได้หลาย
มันมันหักปีดปากไง
ออกเดินทางต่อไปแล้วครับ ต่อไปแล้วเดี๋ยวผมจะโดดข้ามไปทางนู้นจักหน่อย
เพราะว่า
เนี่ยเขาได้อย่างนี้ผู้กับคน
สอนสองบาทนี่แหละ
ตอนไปชุดนี่ก็ไปเมื่อบ้าน
นี่ครับ
โอ้ย นั่นนี่ ยังยังอีกสักหน่อย
เบิ้งครับเบิ้ง
เห็นมาอยู่ก้นแยง
บุ้ย เดี๋ยวซูม
มันขึ้นหนักเลย
ซูมบูของจริงเอาขึ้น
นั่งเอาขึ้นนะกันลูก บาทที่สองจะยกขึ้นออก
โอ้ย ฮะ
นี่ครับสมาชิกมานำกันบ่ต้องมาหลายคนนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 ไล่ไล่ไล่มา
โอ
ไล่มาโอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนบ่
้
ซูมบุ้ย
หมกปลาซิวแล้วก็กุ้งค่ะ
กุ้งครับกุ้งกุ้งกุ้งปลาซิวปลาซิวปลาซิว
อันนี้สอนไว้เอาปลาซิวจ้ะนี่
อ้าวอ้าว
มาสอนซาซ่านี่ ตัวได้ยี่ดอกบ้านหนักคักดอก
ลง ลงมืออีกแล้วครับลงมืออีกแล้วครับนี่เบิ้งผู้ถือคู่นี่เอาผู้แข็งแรงก็มู <laughs> หัวปวดแล้วมันใหญ่
มาผู้ป้าป้าหอยแข็งก็มงเนาะ นี่มันแข็งแรงก็มงเหมือนที่แม่นบ่นี่ว่าซั่นเออไปวางที่ผมนี่เขาไปสี
เขาก็สีเฉยเหรอ
เออบางทีว่าผู้ป้าว่าโอ้ เป็นมันช่วงที่บอกอันนั้นก็ได้
นี่ผู้แข็งแรงก็มู สุดท้ายยังยังผู้เดียว
สุดท้ายก็ยังผู้นี้เลย
ยังผู้แข็งแรงนี่เนาะ
กระโดดควมของ จึงจึง เอา ไป
โอ้ย
สิได้ไม่รู้นะลูกเจ้าก็
น่าดีเลย
ไปไปมันสุดไปมันสุด
เงียบคักอยู่ดอกเว้ย
ดันเอามันสุด
มันหนักคักแต่มือนี่คือร่างกายบ่ดีปานใดปะ
ไปรถเข็น
โอ้ย
โอ้มีคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยายหมวยไปไม่ได้เร็ว
อุ้ยปลาใหญ่พิษบ่ได้
ไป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 อย่าห้อง
เล่นเล่น
กระปากกระปาก มาได้บ่ล่ะเขาถือกระคู่อ่ะแม่เที่ยงบ่
จังว่าที่สูงกันก็ได้แข็งแรงอ่ะ
เออเออเที่ยงคู่บ่แม่หยังดอก
ไปได้เว้ย แข็งแรงที่เขาไว้เว้ย
เออ อะไรกันนักกันหนาเนี่ย
กุ้งเนาะกุ้งหา
หอดบ่ท้องสิ หอดที่เก่าหอดที่เก่า มาสิหน่อยเอาเป็นช้าๆไป ปากตา เศร้าแล้วเศร้าแล้ว มา โอ้กามท้องได้คักๆล่ะเด้อ โอ้ อย่างมันยายจอย มันอย่างของเขา มันมีอย่างมันง่วงหน่อยตัวนึงก็บ่อยู่นี่
ยังนึงมาหอดวันนี้
ไปมาฮอดก็มาฮอดเอา
เฮ้ยมาหอดดอกไปหอดยี่ยามัน
อืมเอา
จะสูตรเก้าอีกก็เปิดดอกน้ำมันนี่สิ
เอาเอายก
ไปเบิ่งดู
ยกขึ้นมากัน
ก็หนาคักเลย ป้าดมันนี่ได้กุ้งเพราะว่าสอนต้าพุ่นนะ
ปาด
ไปที่ก็
สั่นขึ้นมาสั่นสั่นกำตุ้มมาใส่ท้ายนี่ โอ้โห เบิ่งครับเบิ่ง
กุ้งค่ะกุ้ง
กุ้งหลายเอาใส่หมู
กุ้งหลายปลาซิวค่ะ
ไปไปไปขามไปพุ่นขามไปพุ่น นี่นะครับ ผลงานสอนเชียร์หนึ่งนะครับนี่เด้อ โอ้พี่น้องเลยโอ้อย่าสั่นไร นี่ครับ ผลงานผลงาน เอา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  สอนบาทเดียวได้ครับนี่
เขาคุมาใส่แบบ
มานี่มาหาเบิ้งในกระคุซุ่มสอนมาแล้วสองบาทครับ ในถังในถังมึงอย่าอย่าอย่าบังไฟ
ตายซะ
นะครับ นั่นครับเบิ้งสีหน้าคนสอนไอจองจองนู่นนะครับใจจอย จักกี่มุมแรงมุมมุมแรง นี่นี่ผู้หนึ่ง อันนี้ก็อ้วนที่ซื้อเศร้าหาบหาบอยู่นี่ก็ได้ อ้วนเศร้า
ลงหรือยังไหลนั่นน่ะ
เอาเอาเอาว่ากัน <laughs> นี่ผู้แข็งแรงผู้ถือกระคุ <laughs> ผู้ถือกระคุครับผู้ถือกระคุ
กูถือกู
เอาเดี๋ยวเอาสิเข้าไปในบ้านครับบ้านนี้เข้าไปในบ้านเฮ็ดกินจังว่ากันจังมาเบิ่งอีกนะครับว่าได้หน่อยได้หลาย นี่ครับ มาฮอดบ้านแล้วครับ กำลังเลือกอยู่ครับ กำลังเศร้าอยู่เดี๋ยวสิให้เบิ่งอยู่ใน นี่ ในกระมังทางนี้นะครับ กำลังจะเลือกกุ้งออกทางนี้ เลือกปลาซิวออกทางนี้ ทีมงานไปสอน <laughs> ผู้แข็งแรงก็มูกับนั่งซ้อมอย่างเดียวครับตอนนี้
ซ่อมตัว
ซ้อมตัวซะหน่อย
ซ่อมเขาแยกกุ้งจ้ะ
อ่า
แยกกุ้งกับปลาซิวตัว
เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับคลิปหน้าจังพอกันใหม่นะฮะ สิพาไปหาอยากหากิน พาไปกินเขาปลาทางไหนจังว่ากัน คลิปนี้ทีมงานกะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสักก่อนนะครับ สวัสดีครับ